ส่องโปรแกรม วอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 สนาม 2 พร้อมช่องถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 ซีวีลีก หรือชื่อเดิม อาเซียนกรังปรี ในสัปดาห์ 2 ที่โรงยิมเนเซียม 1 สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 11-13 สิงหาคม โดยสนามแรกทีมชาติไทยคว้าแชมป์มาครองด้วยผลงานชนะรวด 3 นัด โดยรายการนี้จะแข่งขันทั้งหมด 2 สนามที่ประเทศเวียดนามและประเทศไทยเป็นเจ้าภาพรูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมด 4 ชาติประกอบด้วย แชมป์เก่า ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนาม ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทย แชมป์เก่า 2 สมัยในรายการนี้จะประเดิมสนาม 2 ด้วยการพบกับฟิลิปปินส์ก่อนที่เกม 2 จะพบกับอินโดนีเซียและปิดท้ายด้วยการพบกับเวียดนาม โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 สนาม 2 วันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 15 นาฬิกาเวียดนามพบ อินโดนีเซีย 18 นาฬิกาฟิลิปปินส์พบ ไทย วันเสาร์ที่ 12 สิงหาคม 2566 15 นาฬิกาเวียดนามพบ ฟิลิปปินส์ 18 นาฬิกาอินโดนีเซียพบ ไทย วันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม 2566 15 นาฬิกาฟิลิปปินส์พบ อินโดนีเซีย 18 นาฬิกาไทยพบ เวียดนาม สำหรับแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการวอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 สัปดาห์ 2 จากจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยได้ทุกนัดผ่านทางการถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ทุกเกม